ทียบให้เห็นนะครับว่าถ้าเปลี่ยนกระทะนะครับทั้งลูกนอกและลูกในเป็นอลูมิเนียมนะครับซื้อแกนยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับไปใช้เมื่อเทียบกับเจ้าตัวนะครับปลอกเกลียวนะครับแล้วใช้แกนน็อตตัวเดิมเนี่ยตัวไหนนะครับจะมีการกินเกลียวที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับมาดูตัวแรกก่อนละกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นแกนยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับสามารถที่จะใช้กับเจ้าตัวน็อตตัวเมียตัวเดิมได้เลยนะครับถ้าประกอบนะครับกระทะลูกนอกและกระทะลูกในนะครับแกนเนี่ยเขาจะโผล่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะกินนะครับโผล่ออกมานิดนึงนะครับแต่เมื่อเรามาวางเปรียบเทียบกันนะครับในจุดที่ตัวนี้นะครับตัว spacer หรือว่าแหวนตัวนี้นะครับในจุดที่เท่ากันนะครับในกรณีที่เราใช้เจ้าตัวแกนนะครับเป็นแกนเดิมนะครับที่มีความยาวหนึ่งร้อยแปดมิลนะครับแล้วใช้เจ้าตัวน็อตปลอกนะครับที่เป็นของสำหรับกระทะอลูมิเนียมโดยเฉพาะเลยนะครับมันจะกินเกลียวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมวางเทียบให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแกนนะครับแกนของล้อหลังนะครับความยาวหนึ่งร้อยแปดมิลนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการกินเกลียวของเขาเข้ามาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม มิลโดยประมาณนะครับเพราะว่าปลอกตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สามสิบสาม มิลนะครับถามว่าตัวไหนดูปลอดภัยกว่ากันนะครับต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับถ้าในกรณีที่เราชอบนะครับที่จะใช้เจ้าตัวแกนตัวเดิมนะครับก็ซื้อเจ้าตัวน็อตปลอกไปใช้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้แกนมันยาวนะครับแล้วใช้เจ้าตัวน็อตตัวเมียที่เป็นตัวเดิมนะครับก็สามารถที่จะใช้นะครับเจ้าตัวแกนตัวนี้นะครับไปใช้ได้เช่นกันนะครับซึ่งราคาทั้งสองตัวเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ